สวัสดีครับทุกคนสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ทำไม้เหมือนเดิม พอดีผมจะ ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนดูเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ในการทำไม้ของเรานะครับ ไอ้ตัวเนี้ยบางคนก็อาจจะเคยใช้ บางคนก็อาจจะไม่เคยใช้นะครับ เราจะใช้หินเจีย ที่เป็น เครื่องหินเจียอย่างนี้นะครับ เอามาดัดแปลงทำเป็นเลื่อยโซ่นะครับผม ข้างในก็จะประกอบด้วยตรงนี้ ฝานี้เราจะซื้อมานะครับ ตรงข้างในนี้ก็จะเป็น สเตอร์ของเลื่อยนะครับ ผมเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ซื้อมีขายนะครับ ตามร้านขายอุปกรณ์ พวกเครื่องไม้เครื่องมืองานช่างนะครับ เราซื้อมาแล้วก็มาใส่ในลูกหมูเดิม หัวลูกหมูเดิมเราเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะปิด ด้วยฝาที่เราใช้ฝาปิดตัว เดิมของเขานะครับ แล้วก็จะหมุน ตัวนี้ให้แน่นนะครับ ของผมไม่มีตัว มันมีที่จริงมันมีตัวสำหรับหมุนฝาตัวนี้นะครับ เป็นเดือยสองอันนะครับ แต่ผมไม่มีผมก็จะใช้คีมล็อกนะครับ เป็นตัวหมุนนะครับ คีมล็อกแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ โอเคคีมล็อกแล้วหมุนให้ตึงแล้วนะครับ แล้วก็จะ เอาบาร์อย่างเงี้ยนะครับ บาร์นี้คือ เขามีขายนะครับ ประมาณบาร์11 นิ้วครึ่งนะครับผม บาร์พวกนี้จะเป็นบาร์สั้นนะครับ เราเอามาดัดแปลงใส่ในตัวของลูกหมูนะครับ เนี่ย แล้วก็จะใส่ประกอบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้โซ่มันตรงล็อก ของตัวนี้นะครับผม ให้โซ่มันเข้ากันดีๆนะครับ พอโซ่เข้าล็อกดีๆแล้วก็จะประกอบด้วยฝา ปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะประกอบเข้าไปนะครับ จัดทุกอย่างให้มันเข้ารูปรอยนะครับ เข้าร่องดีๆนะครับ เราก็จะใส่น็อต2ตัวนี้นะครับ เข้าไป ที่ฝาหน้าของเขา ตัวนี้เป็น แผ่นนี้เป็นตัวกันไม่ให้มือเราโดนบาดนะครับ แล้วก็จะใส่เข้าไป โอเค จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็จะค่อยๆหมุนน็อตเข้าไป นะครับ ถ้าเราประกอบเข้ามันก็จะเป็นเลื่อยลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเลื่อยไม้ท่อนสั้นๆได้นะครับ ไม้ฟืนไม้ที่ท่อนขนาดไม่ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเลื่อยโซ่ได้นะครับ อย่างนี้จะตัดไม้ได้เร็วกว่า เลื่อยมือนะครับ เพราะมันก็จะลดต้นทุนลดแรงเราไปได้นะครับผม นี่เป็นอีกตัวเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้เบาแรงเราในการทำไม้นะครับผม เราก็จะทำได้เร็วขึ้นนะครับผม ขอบคุณมากครับ